สูงไม่ได้อย่างใจเนี่ย
เว้ยน่ะพูดน่ะถ้าเบิ่งขาเพิ่นเด้อปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บอ่ะปั๊บปั๊บ
นี่ขนาดล่ามนะครับ
งัดกันบ่พ่อมางัดกันลาบ่เอาบ่ เอาบ่ สวัสดีค่ะ มาพบกับมิ่ง ที่เก่า บริเวณเดิม ที่บ้านพี่ดาวมงคลค่ะ อันนี้ไม่รู้จะเรียกว่า เบื้องหน้าหรือเบื้องหลังดี ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ รู้สึก รู้สึกนิ่งขึ้นเยอะ มิ่งของเรา
นี่แหม ไม่ใหญ่ยังเดือดกานี่แหม
สวัสดีครับมิ่งครับ ค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเอาเอาล้อเขามาเล่นนี่เนี่ย ดูขา
เออเออโห โอ้โอ้ขาขา
เห็นขา ขาหลังขาหลัง
ขา คือคักคือเนี่ยแท้โมโหได้น่ะโมโหได้น่ะเอ้
เอา เอาล้อรถเขาไปเล่นไง
ย
สูงสูง
โมโหบ่ว่าล่ะหวงนี่
สูงก่อน สูง สูง
พูดน่ะ
สูงสิสูง ขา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  ขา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  ขาขา เอา สูง สูง
โอ้ น้องมิ่งของเรา โตขึ้นเยอะเลยเป็นบ่าวแล้ว ยี่ เอาล้อรถอาลามมาเลยพ่อพูดอ่ะ <laughs> ย้อนย้อนใจหัวเจ้าของกับเป็นเนาะ มากอดน้องมิ่งได้นะคะ
นี่นี่
มาหามิ่งได้ค่ะ
นี่ดูขาดูขา
ตอนนี้รู้สึกจะมีปัญหากับอุ้ย ชึบ เลี้ยวบ่คอยได้ขาหลังเพิ่นน่ะ
นิด
พุ่นน่ะ
ไม่ชอบนะไม่ชอบ
พุ่นน่ะ
ไม่อร่อยเขาไม่อร่อย เอ้าอยากได้ล้อรถคืนมันเถอะสู
อืม อยากได้ล้อรถอาลาขึ้นมาเลยเอายางรถอาลามาเลยพ่อ
ใกล้ครับใกล้ใกล้ครับ
ทำไมมันมืดจังเลยเนาะนี่เนาะ
ไปอยู่ฝั่งนู้นมา มันทวนแสงเนาะ นี่ไหม เอ้า อืม มานี่ เร็ว เร็ว
พูดน่ะพูดน่ะ
เจ้าล้อรถ
โอ้
ขอล้อรถคืนครับเพราะว่านั่งทับอยู่ ดูไม่ได้ดังใจเนี่ย
เว้ยน่ะพูดน่ะถ้าเบิกขาเพิ่นเด้อปั๊บ ปั๊บ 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 ปั๊บปั๊บ
นี่ขนาดล่ามนะครับ ไม่ล่ามขนาดไหน
เออ ขนาดใส่กำไลแล้วนี่ยังซ่าได้ขนาดนี้นะ เออ
มารู้มันยังหรอกมันไม่เอาเลือดรักหรอกเอาเลือด มันเอาเลือดเลือดหรอก อุ้ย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 
อาลามาลูกมามาพี่พี่ของ
นี่นี่หนู
ของลายอยู่พี่
ผมมีอย่างนี้มานี่มา
เม่งเม่ง
แตงกวาแตงกวา
มามาเด้อมาเด้อ เฮ้ย
มามามา
มาพี่มาพี่ลูกมามามา
มา แตงกวาครับแตงกวา
มาลูกมามา
นี่มามามา
มามามาหาแม่มาหาพ่อมาเร็ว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 
เอาเอา เอา แตงกวาครับแตงกวาก็ชอบนะครับ
อืม แซ่บครับแซ่บ
มันมันจะเคี้ยวได้เนาะ ยัดไปทั้งลูกมันจะเคี้ยวได้นะครับ
ลูกเล็กๆเคี้ยวได้
ได้เนาะ ไอ้ได้ยินเสียงกับเลยอ่ะเสียงก่อน
อุ้ย เฮ้ยลูกชายของเราเก่งแล้วนะเนี่ย เป็นบ่าวแล้ว
เอามาผูกไว้อย่างนี้ ฝึกกินอาหาร ฝึก ความนิ่งฝึก หลายอย่างครับ ดูลูกขาลูกขามามาลงมา มามาถอยถอย ถอยมา ถอย
<laughs>
ถอย ไปเร็วโอ้ยอันตันเลย
นิ่งขึ้นเยอะอยู่เนาะ เขาเขาก็เหมือนจะรู้งาน
นะ
เรียกว่าอะไรล่ะ แบบ ถ้าถ้าเอามาอยู่ตรงนี้คือ
ก็
รู้ว่าต้องใส่กำไลเขาก็จะจะนิ่ง นิ่งขึ้นเยอะอยู่พอสมควร
บักแตงมืดแล้วครับมีแต่บักบักมันแก้ว
<laughs>
จริงๆอ่ะ ถามว่าล้างให้ดำได้ไหม มันยากครับช้างเด็กมันอยู่นิ่งครับ ถ้าถ้าให้เขาโตกว่านี้ก่อน ดำแน่นอนครับ
อ่าอ่าเบาเบาคุณแม่เบาเบา อ้าอู้น้ำลาย
ไม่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  ไม่มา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 
มาหามิ่งได้นะครับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มิ่ง ยินดีต้อนรับครับผม
นั่งลง นั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่ง นั่งเออนั่ง
เอ้ยนั่งลงลูกนั่งลงอ่ะนั่งลงนั่งลง
นั่ง เหยียบพ่อหน่อย
เออเอ้ยเอ้ยขาเบิ่งขาเบิ่งเด้อเออเออเออ งัดกันบ่พ่อมางัดกันลาบ่เอาบ่ เอาบ่ เอ้ยฉาเออ เป็นไงเจอดอกนี้เป็นไงครับ เป็นจังไดล่ะพ่อ บอกแล้ว เดี๋ยวจะหาว่าลาคุย เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับดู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 ปั๊บปั๊บปั๊บ
อันนี้ผูกไว้นี่ดิ เอาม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 า
เอ๊ะ
มามามา
พุทธาอาจารย์
สู สู
ให้น้อยกับบ่มักเด้
นั่นมาเอาอีก
อยากกินเองนะ พูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะเอ้า ตาเอ ว้า ครับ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  เอาแตงมาให้หลานเนี่ยพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ อย่า อย่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
มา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 
เราไม่ได้มีเจตนา
มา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 
อ่า ไม่ดี หรือ
อย่า
ทารุณกับ
ใจเย็นใจเย็นเอาเอา
กับเด็กนะคะเนี่ยกับ
เอา เอาเอาเอา
กับน้องมิ่งเนาะ คือสร้างความคุ้นเคยคุ้นชินให้เขาเพราะเขาโตขึ้นทุกวัน พละกำลังเขาก็เยอะขึ้นทุกวันค่ะ ก็ต้องให้เขา รู้จักเป็นธรรมชาติค่ะเพราะว่าเขาเป็นช้างเลี้ยงเนาะไม่ใช่ช้างป่า ทุแซ่บพ่อแซ่บ แซ่บ แซ่บครับแซ่บครับ
สูง
อ่ะสูงสูง
สูงก่อนสูง
อ่ะสูงสิลูกสูงสิ
สูง
อุ้ย
สูง
พุด
สูงดิสูงดิ สูงก่อนสูงสูง
สูง
สูง
เอาไว้ข้างเทิงว่ะเออน่ะ
สูง
สูงสูง จักสูงจักต่ำอีหยังดอกพ่อนี่ เฮ้ย อะไรจะเข้าใจบ่นี่
เจ็ดสี่เอียวโอ้ไม่ใช่ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เฮ้ย
<laughs> อุ้ยเสียงอะไรกินเป็นตาแสบแต่ว่าเฮ้ย พูดน่ะ แสบบ่
นี่คือบดัง
อีกจักหน่อยสิให้เต้นโชว์แล้วบัดนี้ โตขึ้นอีกสักหน่อยเดี๋ยวจะสอนให้เต้นโชว์ แอวลั่นปัด <laughs> คือพี่เดือนเอ้ยคือพี่ดาว
ถึง ถึงเออ
อะไรนะพี่พี่ดาว
เอวลันปัดลันปัดลันปัด
<laughs> คือแต่ว่า
เอวลันปัดพี่ดาวนะครับ
<laughs> ว่าเจ้าแม่คือ
อ่ะพี่ ดาวนี่ดาวแอลปัดปัดสายันด้วยอะไรด้วย ดาว
โอ้ยอยากหัวคนค่ะ
เราทำได้ดาวทำได้หมดครับ
ดูมิ่งมิ่งงงเลยมิ่งก็ใส่หน้าเลย
อย่าว่าเห็นเป็นดักเห็นเป็นดักมีมาเห็นเป็นดักครับ
มิ่ง
เอาทำมันพี่ดาวก่อนดิ
มิ่งใส่หัว
แอลลันปัดสิ เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอาเอาเอา
<laughs>
มาใกล้ก่อนมามามา
เพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานนะคะ
มามามาใกล้ก่อนมามามา
เออ
เอวลันปัดก่อน เอวลันปัดลันปัดลันปัดก่อน
<laughs> อยากหัวคนพี่น้องอยากหัวคน
เอวลันปัดลันปัด เอาเอวลันปัดก่อน
<laughs>
เอวลันปัดเอาจุ๊บก่อนจุ๊บก็ได้จุ๊บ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  จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บก่อนอืม
อะจุ๊บจุ๊บจับจับ
อืมอืมเอา อืมอืม
<laughs> เพิ่นสนใจแตง
อืม
เออเอ เบาเบาคุณนาย
หมดแล้วครับ
<laughs>
หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วครับหมดแล้ว
แน่เบาเบา
ล้วงอะไรนี่ เดี๋ยวมันก็กัดหรอก ล้วงมั่วเดี๋ยวก็กัดเดี๋ยวมันก็กัด อย่ามาล้วงมันกัดนะ
มันกัดยังมันสิมันพ่อบ่ล่ะมิ่งอย่าไป้
นี่ เอ ย
สัมผัส
ไม่ใช่พี่ดาวนะเว้ยเขาอ้วนนะเว้ยไม่ใช่พี่ดาวพี่ดาวน่ะใช่อยู่
<laughs> เฮ้บ่ บ่ต่างกันดอก <laughs> อ้ามิ่งวะบ่เชื่อบ่เชื่อ
อะไร
อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พายน้อยมิ่งมงคลด้วยนะคะ
หูก่อน หู อันนี้อ่ะแก้มหอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อน
ช่องพังหางดีแล้วก็ปอตามติดชีวิตช้างค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามให้กำลังใจครอบครัวเรามาโดยตลอดนะคะ
อ่ะ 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 เฮ้ย เฮ้ย
พบกับมิ่งคลิปหน้าค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
อ่ะ เย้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  ไม่บอกคุณ